จินตนาการถึงฉากนี้เด็กทารกอายุ 6 เดือนนอนนิ่งอยู่ในเปลไม่สามารถขยับตัวได้ไม่สามารถตอบสนองเหมือนเด็กทั่วไปในวัยเดียวกันแม่ที่สิ้นหวัง ซึ่งได้ลองทุกอย่างแล้ว และไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป และโกลเด้นรีทรีฟเวอร์สีทองชื่อแม็กที่มีสัญชาตญาณที่เกินความเข้าใจตอนนี้ จะเกิดสิ่งที่น่าอัศจรรย์ขึ้นยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องราวจากสีขาวที่ซึ่งอารมณ์มีความชีวิตชีวาก่อนที่จะดำเนินเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้ต่อไปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ และเขียนในคอมเมนต์ว่าคุณกำลังดูเราจากเมืองไหน เรื่องราวนี้อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณ และตอนนี้จดจ่อให้ดีเพราะสิ่งที่ฉันจะเล่าให้ฟังจะทำให้คุณอึ้งไปเลย ตั้งแต่เกิดเด็กชายตัวน้อยชื่อกาเบรียลกลายเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเอเลนาและมาร์ตินพ่อแม่รอคอยเขาด้วยความกระตือรือร้นฝันว่า จะเห็นเขาเติบโตเดินก้าวแรกๆ และเรียกพวกเขาว่าแม่และพ่อแต่ไม่นานความฝันของพวกเขาเริ่มพังทลายผ่านไปไม่กี่เดือนหลังคลอดเอเลนาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในลูกชายตัวน้อยของเธอในขณะที่เด็กคนอื่นๆในวัยเดียวกันเริ่มขยับขาพยายามยกหัว หรือเล่นมือกาเบรียลยังคงนอนนิ่งเขาแทบจะขยับตาได้ และบางครั้งก็ส่งเสียงอ่อนๆด้วยความสิ้นหวังพ่อแม่พาเขาไปหาหมอหลายคน หวังว่าจะพบคำอธิบายนั่นคือตอนที่พวกเขาได้รับข่าวที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาลกาเบรียลป่วยเป็นโรคระบบประสาท และกล้ามเนื้อรุนแรง ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถขยับร่างกายได้ไม่มีวิธีรักษาที่รู้จัก และผู้เชี่ยวชาญบอกว่า ต้องเตรียมใจสำหรับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเอเล่นายอมรับไม่ได้กับความคิดว่าลูกชายของเธอ จะไม่มีวันขยับตัวได้เธอสัญญากับตัวเองว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีที่สุด และท่ามกลางความโศกเศร้าของเธอก็ปรากฏแสงสว่างแม็กซ์สุนัขโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ผู้ซื่อสัตย์ของพวกเขา แม็กอยู่ในครอบครัวมานานก่อนที่กาเบรียลจะเกิดเขาเป็นสุนัขที่อ่อนโยนขี้เล่น และปกป้องตั้งแต่วันแรกที่เด็กทารกกลับบ้านแม็กแสดงความสนใจพิเศษ ต่อเขาเขาไม่ยอมห่างจากเปล และทุกครั้งที่เด็กน้อยร้องไห้เขาจะวิ่งไปหาเอเลนา เพื่อเตือนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปท้าทายตรรกะทั้งหมด คืนหนึ่งเอเลนาและมาร์ตินสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดทุกครั้งที่กาเบรียลหลับแม็กจะค่อยๆเดินไปที่เปล และจ้องมองเขานานๆตอนแรกพวกเขาคิดว่า เป็นเพียงความอยากรู้อยากเห็น แต่ผ่านไปหลายวันพฤติกรรมของแม็กกลายเป็นสิ่งผิดปกติ เขาเริ่มใช้จมูกดุนร่างกายของกาเบรียลเบาๆราวกับพยายามทำให้เขาขยับตัวบางครั้งวางหัวลงบนท้องของเด็กน้อยและนอนนิ่ง อยู่ที่นั่นหายใจลึกๆดูเหมือนว่า แม็กเข้าใจสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นสิ่งที่น่ากังวลที่สุดเกิดขึ้นในคืนลึกๆแม็กเริ่มเห่าอย่างต่อเนื่อง ปลุกเอเลนาและมาร์ตินให้ตื่นพวกเขารีบวิ่งไปที่เปลของกาเบรียล และเห็นสีหน้าประหลาดบนใบหน้าของเขาราวกับเขากำลังพยายามทำอะไรบางอย่างอย่างสุดแรง แต่พวกเขาไม่เข้าใจว่า กำลังเกิดอะไรขึ้นนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่แม็กทำแบบนั้นตรงกันข้ามพฤติกรรมของเขายิ่งเข้มข้น และลึกลับมากขึ้นวันเวลาผ่านไป และแม็กไม่หยุดทุกครั้งที่เห็นกาเบรียลเขาจะเข้าไปและทำพิธีกรรมของเขาการดุนเบาๆการเลียเบาๆการจ้องมองนิ่งๆ และบางครั้งเห่าเหมือนร้องขอความช่วยเหลือเอเลนาเริ่มบันทึกปฏิสัมพันธ์เหล่านี้ เธอไม่เข้าใจว่าสุนัขของเธอพยายามสื่ออะไร แต่รู้สึกว่ามีอะไรที่มากกว่านั้นแม็กรู้สึกถึงสิ่งที่พวกเขามองไม่เห็นจริงๆหรือ วันหนึ่งเกิดสิ่งที่ทำให้หัวใจของเอเลนาเต้นแรงขึ้นขณะที่เธออุ้มกาเบรียลไว้แม็กเดินเข้าไป และวางอุ้งเท้าลงบนขาที่นิ่งของเด็กน้อยอย่างระมัดระวังมาก และในวินาทีนั้นรู้สึกได้ถึงการขยับเบาๆเอเลนาคิดว่า เธอคงตาฝาดแต่วันถัดมาแม็กทำซ้ำ และขาก็สั่นเบาๆอีกครั้งมีอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นเอเลนาตัดสินใจแสดงวิดีโอให้หมอของกาเบรียลดูหมอมองบันทึกอย่างละเอียด และตอนแรกดูสงสัย แต่ในบางจุดสีหน้าของเขาเปลี่ยนไป เป็นไปไม่ได้เขาพึมพำโดยไม่ละสายตาจากหน้าจอหมอขอให้พากาเบรียลมาตรวจ เมื่อเขาพยายามกระตุ้นกล้ามเนื้อของเด็กน้อยผลลัพธ์ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีปฏิกิริยา แต่เมื่อเอเลนาเปิดวิดีโอที่แม็กสัมผัสเด็กเกิดสิ่งที่น่าอัศจรรย์กาเบรียลขยับนิ้วเท้าเป็นครั้งแรกเอเลนารู้สึกขนลุกหมออึ้งไป และในขณะนั้นความหวังใหม่ก็เกิดขึ้นในใจพวกเขา สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปยิ่งน่าประหลาดใจกว่าแม็กราวกับตัดสินใจดำเนินภารกิจลึกลับของเขาต่อแต่ไม่มีใครพร้อมสำหรับสิ่งที่สุนัขจะทำในคืนหนึ่งต่อมาอย่าพลาดส่วนต่อไปของเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์นี้คุณคิดว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นแม็กรู้สึกถึงสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นจริงๆหรือ เขียนคอมเมนต์และบอกว่าคุณดูเราจากเมืองไหนถ้าอยากรู้ว่า ต่อไปเกิดอะไรกับกาเบรียล และแม็กอยู่กับเราที่เรื่องราวจากสีขาวความหวังเกิดขึ้นใหม่ในใจของเอเลนาและมาตินเป็นไปได้หรือแม็กทำในสิ่งที่การรักษาใดๆทำไม่ได้จริงๆหรือวิดีโอชัดเจนทุกครั้งที่สุนัขสัมผัสกับกาเบรียลจะเกิดการขยับเล็กๆแต่จะอธิบายอย่างไรหมอตกตะลึงจนถึงตอนนี้กาเบรียลยังนิ่งสนิทแต่การมีอยู่ของแม็กทำให้เกิดปฏิกิริยาในร่างกายเขาเอเลนาตัดสินใจไม่แยกเด็กน้อยกับแม็กเธอติดตั้งกล้องในห้องเพื่อบันทึกทุกปฏิสัมพันธ์ และด้วยสมุดบันทึกในมือเริ่มจดรายละเอียดสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เธอเห็นในคืนนั้นทำให้เธอหายใจไม่ออกแม็กไม่ได้แค่นอนข้างเปลในคืนนั้นสุนัขทำสิ่งผิดปกติเริ่มถูจมูกกับขาของเด็กน้อยแล้วนอนลงข้างๆราวกับส่งผ่านความอบอุ่นทุกครั้งที่แม็กสัมผัสกาเบรียลเด็กน้อยตอบสนองด้วยการสั่นเบาๆการขยับเล็กมากจนอาจพลาดได้ง่ายแต่เอเลนารู้แน่ๆว่าแม็กกำลังกระตุ้นอะไรบางอย่างในลูกชายของเธอในวันต่อๆมาแม็กเพิ่มพฤติกรรมเขาไม่เพียงดุนกาเบรียลเบาๆ แต่ยังส่งเสียงเบาๆราวกับพยายามสื่อสาร บางครั้งก็วางอุ้งเท้าบนนอกของเด็กน้อยแล้วนิ่งไปด้วยสีหน้าจดจ่อดูเหมือนว่าแม็กรู้ดีว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เอเลนาตัดสินใจคุยกับสัตวแพทย์เธออยากเข้าใจว่าสุนัขมี พิเศษในการรับรู้สิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นหรือไม่สุนัขสามารถตรวจจับโรคการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ และแม้กระทั่งคาดการณ์อาการชักจากโรคลมชักได้ผู้เชี่ยวชาญอธิบายแต่สิ่งที่คุณเล่ามันเป็นสิ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงดูเหมือนว่า แม็กไม่ได้แค่รับรู้สภาวะของกาเบรียลแต่กำลังพยายามช่วยเขาเอเลนาตกตะลึงมันเป็นไปได้อย่างไรสัตวแพทย์ครุ่นคิดแล้วกล่าวว่า บางทีเรายังไม่เข้าใจแต่สัญชาตญาณบอกฉันว่าสุนัขตัวนี้กำลังทำตามสัญชาตญาณของมันอย่าหยุดมันจงสังเกตต่อไป คำพูดของสัตวแพทย์ฝังลึกในความทรงจำของเอเลนาแม็กไม่ใช่แค่สุนัขธรรมดา แต่กลายเป็นเพื่อนร่วมต่อสู้ของกาเบรียล แต่สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดยังรออยู่ข้างหน้า คืนหนึ่งหลังจากวันอันยาวนานที่เต็มไปด้วยการบำบัด และแบบฝึกหัดที่ดูเหมือนไร้ผลเอเลนาและมาตินวางกาเบรียลลงในเปลแล้วเข้านอนแต่แม็กดูเหมือนไม่คิดจะพักผ่อนประมาณเที่ยงคืนสุนัขตัวนี้ปีนขึ้นไปในเปลของเด็กน้อย ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนนอนลงข้างๆแล้ววางหัวลงบนท้องของเขาสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นถูกบันทึกไว้ด้วยกล้องที่เอเลนาติดตั้งกาเบรียลขยับมือการขยับนั้นอ่อนแรงแทบสังเกตเห็น แต่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มือ ซึ่งเคยนิ่งสนิทของเขาตอบสนองเอเลนาไม่เชื่อสายตาตัวเองเธอ เอามือปิดปากรู้สึกมีก้อนในคอ รีบปลุกมาตินแล้วแสดงวิดีโอให้ดู ดูสิดูสิ มาตินมองด้วยความไม่เชื่อย้อนวิดีโอกลับไปดูหลายรอบไม่มีความสงสัยอีกต่อไปกาเบรียลตอบสนองต่อการสัมผัสของแม็กเอเลนาร้องไห้เสกสะอื้น แต่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความโศกเศร้ามันคืออารมณ์จากความหวังครั้งแรกที่ลูกชายของเธอมีโอกาสแม็กกำลังรักษาเขาจริงๆหรือ เช้าวันถัดมาเอเลนาแสดงวิดีโอให้หมอของกาเบรียลดู มันไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ หมอกล่าวขณะที่ดูซ้ำหลายรอบ แต่ถ้ามันดำเนินต่อไปฉันอยากติดตามอย่างใกล้ชิด เอเลนาและมาตินตัดสินใจให้แม็กทำต่อไป และอย่างน่าประหลาดใจทุกคืนสุนัขก็ทำแบบเดิมซ้ำสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดเกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่กี่วันกาเบรียลขยับนิ้วเท้ามันกลายเป็นหลักฐานขั้นสุดท้ายว่ากำลังเกิดสิ่งที่ไม่ธรรมดาเอเลนาเข้าใจว่า เธอต้องแบ่งปันเรื่องราวนี้เธอบันทึกวิดีโอแล้วโพสต์ลงเน็ตไม่คาดคิดว่า จะได้รับการตอบรับขนาดนั้น ภายในไม่กี่ชั่วโมงผู้คนนับร้อยเริ่มคอมเมนต์และแชร์สุนัขตัวนี้คือเทวทูต พระเจ้าทรงใช้สัตว์เพื่อสร้างปาฏิหาริย์น่าอัศจรรย์มาก ถ่ายความคืบหน้าของเด็กน้อยต่อไปนะคำให้กำลังใจท่วมท้นหัวใจเธอ แต่ไม่มีใครรู้ว่า ช่วงเวลาที่น่าตกตะลึงที่สุดยังรออยู่ข้างหน้า เพราะคืนถัดไปแม็กจะทำสิ่งที่ท้าทายตรรกะทั้งหมด และเปลี่ยนชะตากรรมของกาเบรียลไปตลอดกาลคุณคิดว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ไหมที่แม็กมีภารกิจพิเศษในชีวิตของกาเบรียล เขียนคอมเมนต์และบอกว่าคุณดูเราจากเมืองไหนถ้าอยากรู้ว่า ต่อไปเกิดอะไรอยู่กับเราที่เรื่องราวจากสีขาว วันต่อมาเป็นพยานในสิ่งที่ไม่มีใครในครอบครัวของกาเบรียลสามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดแม็กกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่เหมือนนักบำบัด และสำหรับเด็กน้อยการมีเขาอยู่ด้วยไม่ใช่แค่เพื่อนแต่เป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาร่างกายเล็กๆ ที่เคยเคลื่อนไหวไม่ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนถัดไปทำให้ทุกคนพูดไม่ออกเอเลนาและมาตินเต็มเปี่ยมด้วยความหวังไม่ต้องการ พลาดรายละเอียดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างแม็กกับกาเบรียลแม้แต่น้อยค่ำคืนนั้นพวกเขาเตรียมห้องของเด็กน้อยตามปกติ และเปิดกล้องทิ้งไว้เวลา 2:47 นาทีสิ่งที่ไม่อาจคาดคิดเกิดขึ้นบนหน้าจอกล้องเห็นว่าแม็กลุกจากที่นอนของมันเดินช้าๆไปที่เปลของกาเบรียลแล้ว ด้วยความอ่อนโยนที่ไม่อาจพรรณนาเริ่มเลียมือที่นิ่งของเด็กน้อยสุนัขทำแบบนั้นต่อไปหลายวินาทีราวกับพยายามกระตุ้นกล้ามเนื้อของเพื่อนตัวน้อย แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นหลังจากนั้นทันใดนั้นกาเบรียลทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำได้ด้วยตัวเองขยับแขนทั้งข้างการขยับนั้นนุ่มนวลแทบสังเกตเห็น แต่มีจริงแขนของเขายกขึ้นในอากาศเล็กน้อย และนิ้วมือพยายามกำเป็นกำปั้นแม็กนิ่งไป มองเขาด้วยดวงตาใหญ่ที่เต็มไปด้วยความเมตตาราวกับเข้าใจความสำคัญของช่วงเวลานั้นมันเริ่มกระดิกหางด้วยความดีใจเอเลนาที่เฝ้าดูหน้าจอโทรศัพท์จากห้องข้างๆเอามือปิดปากดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตามาตินได้ยินเสียงสะอื้นของเธอ จึงวิ่งมาดูสิเอเลนากระซิบชี้ไปที่หน้าจอ ดูแขนของเขามาตินนิ่งอึ้งเขาไม่เชื่อจริงเหรอเขาอุทานด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเขาขยับแขนเอเลนา และมาตินกอดกันแน่นรู้สึกว่า หลังจากความทุกข์ทรมานมามากในที่สุดพวกเขาก็ได้เป็นพยานในปาฏิหาริย์เช้าถัดมาพวกเขารีบนำวิดีโอไปโรงพยาบาลเพื่อให้หมอของกาเบรียลดูด้วยตาตัวเองหมอดูบันทึกแล้วขมวดคิ้วย้อนกลับไปดูหลายครั้ง และเปิด slow motion เขาไม่เชื่อสายตาตัวเอง มันไม่มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลเขากล่าวในที่สุดกาเบรียลไม่เคยแสดงอาการเคลื่อนไหวของแขนขาแต่ที่นี่เป็นการขยับโดยสมัครใจอย่างชัดเจนเอเลนาและมาตินมองหน้ากันด้วยน้ำตาคลอคุณคิดว่า เขาจะฟื้นการเคลื่อนไหวได้มากกว่านี้ไหมคะเอเลนาถามด้วยน้ำเสียงแผ่วหมอถอนหายใจแล้วโน้มตัวมาข้างหน้า ไม่อยากให้ความหวังลมๆแล้งๆแต่ถ้ากาเบรียลทำได้ครั้งหนึ่งแสดงว่าร่างกายเขาสามารถตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นได้สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตต่อไปความหนาวเย็นวิ่งขึ้นหลังของเอเลนาลูกชายตัวน้อยของเธอมีโอกาสจริงๆแม้จะเล็กน้อยก็ตามนับจากวันนั้นแม็กราวกับมีความมุ่งมั่นเพิ่มขึ้นเขาไม่เพียงนอนข้างกาเบรียลแต่เริ่มใช้จมูกดุลเบาๆเมื่อเด็กน้อยตื่นวันหนึ่ง ขณะที่เอเลนาอุ้มเด็กน้อยไว้แม็กค่อยๆวางอุ้งเท้าลงบนฝ่าเท้าของเขา และแล้วปาฏิหาริย์อีกครั้งก็เกิดขึ้นขาของเด็กน้อยขยับเบาๆเอเลนาร้องออกมาด้วยความดีใจ มาตินรีบมาสิมาตินวิ่งมาเห็นสีหน้าของภรรยาเขาขยับขาได้ใบหน้าของมาตินสว่างไสวด้วยความหวังแม็กที่เห็นปฏิกิริยาของเจ้าของเริ่มกระโดดโลดเต้นด้วยความตื่นเต้นราวกับเข้าใจว่า เพื่อนตัวน้อยของมันกำลังมีพัฒนาการราวกับรู้ว่า ตัวเองกำลังทำตามภารกิจที่กำหนดไว้นับจากวันนั้นการขยับตัวของกาเบรียลเกิดบ่อยขึ้นแม้ยังเป็นเพียงเล็กน้อยแต่ทุกครั้งคือชัยชนะเอเลนาตัดสินใจแบ่งปันพัฒนาการของลูกชายและความผูกพันอันน่าอัศจรรย์กับแม็กลงในโซเชียลมีเดียวิดีโอที่กาเบรียลขยับมือได้รับยอดวิวกว่าล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมงผู้คนจากทั่วโลกเขียนคำให้กำลังใจแชร์เรื่องราวคล้ายๆกัน นี่คือปาฏิหาริย์สุนัขคือเทวทูตบนโลก ลูกหมาน้อยตัวนี้สมควรได้เหรียญรางวัลเรื่องราวดังไปถึงนักข่าวและนักประสาทวิทยาที่อยากศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นกับกาเบรียลวันหนึ่งองค์กรช่วยเหลือเด็กพิการติดต่อครอบครัว เราอยากพบกับแม็กและกาเบรียลสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่ธรรมดาเลยพวกเขาได้รับเชิญไปงานที่จัดเพื่อเชิดชูสัตว์ที่เปลี่ยนชีวิตคนในวันงานเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่กว่านั้นผู้จัดเตรียมวิดีโอรวบรวมความสำเร็จเล็กๆทุกอย่างของกาเบรียล และภาพที่แม็กอยู่เคียงข้างทุกก้าวเอเลนา และมาตินกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่แม็กถูกเรียกขึ้นเวที เพื่อรับเหรียญรางวัลสัญลักษณ์ขณะนั้นกาเบรียลอยู่บนอ้อมแขนของแม่มองด้วยดวงตาใหญ่ที่เต็มไปด้วยความอยากรู้ และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดที่สุดก็เกิดขึ้นต่อหน้าผู้คนนับร้อยกาเบรียลขยับมืออีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิมราวกับพยายามเอื้อมไปหาแม็กในห้องประชุมดังขึ้นเสียงสูดหายใจ พร้อมกันเอเลนาพูดลงไมค์ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ สุนัขตัวนี้ไม่ได้แค่ให้ความหวังแก่เราแต่ให้โอกาสแก่ลูกชายฉัน เสียงปรบมือดังสนั่น แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นยังรออยู่ เพราะสิ่งที่กาเบรียลจะทำต่อไปจะทำให้หมอตกตะลึง และเปลี่ยนชะตากรรมของเขาไปตลอดกาลคุณคิดอย่างไรกับเรื่องราวนี้ คุณเชื่อไหมว่าแม็กมีภารกิจพิเศษในชีวิตของกาเบรียล เขียนคอมเมนต์และบอกว่าคุณดูเราจากเมืองไหนถ้าอยากรู้ตอนต่อไปอยู่กับเราที่เรื่องราวจากสีขาว หลังจากงานอันน่าประทับใจที่เชิดชูแม็กและกาเบรียลแสดงพัฒนาการชีวิตของครอบครัวเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงหมอแสดงความสนใจต่อพัฒนาการของเด็กน้อยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และเคสที่เคยดูเหมือนไร้หวังตอนนี้ถูกศึกษา ด้วยความใส่ใจอย่างยิ่ง แต่เซอร์ไพรส์ที่ใหญ่ที่สุดยังรออยู่นับจากวันนั้นแม็กกลายเป็นนักบำบัดตัวน้อยอย่างเป็นทางการของกาเบรียลหมอแนะนำแบบฝึกหัดพิเศษเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อ แต่คนที่กระตุ้นเด็กน้อยได้ดีที่สุดคือแม็กทุกเช้าก่อนที่เอเลนาจะทันอุ้มกาเบรียลแม็กจะค่อยๆ ปีนขึ้นเปลแล้วทักทายด้วยการเลียแก้มจากนั้นวางอุ้งเท้าบนมือของเด็กน้อยรอปาฏิหาริย์ที่ดูเหมือนเกิดขึ้นทุกวัน และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ กาเบรียลไม่ได้แค่ขยับมือเป็นบางครั้งอีกต่อไป ตอนนี้เมื่อแม็กสัมผัสเด็กน้อยจะตอบสนองด้วยความตั้งใจที่มากขึ้นมือเล็กๆ ของเขายกขึ้นอย่างอ่อนแรงพัฒนาการที่น่าทึ่งเอเลนาและมาตินผลัดกันถ่ายคลิปเหล่านี้แล้วแชร์ลงโซเชียลความก้าวหน้าของกาเบรียลกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนนับพันทั่วโลกคอมเมนต์ไม่เคยหยุด เด็กน้อยคนนี้เกิดมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แม็กคือสุนัขที่ไม่ธรรมดา เขาเป็นเทวทูตผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ นี่คือปาฏิหาริย์ที่กำลังเกิดขึ้น แต่ครอบครัวยังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีบททดสอบความเชื่อ และความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรออยู่ เป็นคืนที่อากาศหนาวเย็นเอเลนาและมาตินหลับสนิทจู่ๆแม็กก็เริ่มเห่าอย่างต่อเนื่องเอเลนาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้นแม็ก เธอพึมพำงัวเงียแต่สุนัขไม่หยุดเสียงเห่านี้ไม่ปกติมันคือเสียงที่สิ้นหวัง และกังวลมาตินกระโดดลุกมีอะไรผิดปกติ ทั้งคู่รีบวิ่งไปห้องของกาเบรียลสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจของเอเลนาหยุดเต้นชั่วขณะกาเบรียลนิ่งกว่าปกติใบหน้าซีดเซียวหายใจแผ่วเบา มาตินเขาเย็นมากเอเลนาอุ้มลูกด้วยความสิ้นหวังแม็กยังคงเห่า และใช้จมูกดุนกาเบรียลราวกับพยายามปลุก มาตินไม่รอช้าไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ ที่โรงพยาบาลหมอลงมือทันทีกาเบรียลเกิดวิกฤตทางเดินหายใจชีพจรอ่อนมากเอเลนาและมาตินร้องไห้ไม่หยุดขณะดูหมอพยายามทำให้เด็กน้อยมีอาการคงที่ถ้าคุณไม่พามาได้ทันเวลา หมอกล่าวหลังเด็กน้อยฟื้นตัว ผมไม่อยากคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอเลนาเอามือปิดปากรู้สึกมีก้อนในคอ เป็นแม็กค่ะเขาเตือนเราก่อนที่จะสายเกินไป มาตินกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่น สุนัขตัวนี้ช่วยชีวิตเราอีกครั้ง เอเลนาก้มลงกอดแม็กแน่น ซึ่งค่อยๆเลียน้ำตาของเธอขอบคุณนะลูก ถ้าไม่มีเธอเราจะทำอย่างไร กาเบรียลต้องนอนโรงพยาบาลสังเกตอาการหลายวันแม้วิกฤตทางเดินหายใจ จะเป็นความตกใจครั้งใหญ่ แต่หมอใช้โอกาสนี้ทำการตรวจใหม่ และพบสิ่งที่น่าอัศจรรย์ เราอยากให้คุณดูอะไรบางอย่างหมอกล่าวพร้อมยิ้ม เราไม่รู้แน่ชัดว่าทำไมแต่ร่างกายของกาเบรียลพัฒนาการตอบสนองของกล้ามเนื้อที่ไม่เคยมีมาก่อน เอเลนาและมาตินมองหน้ากันงงๆ หมายความว่ายังไงคะ มาตินถามหมายความว่าเด็กน้อยไม่ได้แค่ขยับมือหรือขา แต่เขากำลังสร้างการเชื่อมต่อเส้นประสาทใหม่ๆ ร่างกายของเขากำลังเรียนรู้ที่จะตอบสนอง เอเลนารู้สึกหายใจไม่ออกคุณหมายถึงว่าเขาจะขยับตัวได้มากกว่านี้ หมอพยักหน้า เราไม่สามารถรับประกันอะไรได้แต่มีความหวัง นั่นคือคำที่สวยงามที่สุดที่เอเลนาเคยได้ยินในชีวิตความหวัง นับจากวันนั้นหมอแนะนำการบำบัดที่เข้มข้นขึ้นสำหรับกาเบรียล แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือแม็กจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการกระตุ้นไม่เกิดขึ้นแค่ที่บ้านอีกต่อไป ตอนนี้แม็กได้รับเชิญไปศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กที่กาเบรรียนรักษาบุคลากรทางการแพทย์ตกตะลึงกับความผูกพันระหว่างสุนัขกับเด็กน้อย เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน นักบำบัดคนหนึ่งกล่าวแม็กราวกับรู้ดีว่า ต้องทำอะไร และมันเป็นความจริงเมื่อกาเบรียลขยับมือได้ยากลำบากแม็กจะวางอุ้งเท้าบนมือเขาแล้วให้กำลังใจเมื่อเด็กน้อยพยายามขยับขาแม้เพียงเล็กน้อยแม็กจะกระโดดดีใจเฉลิมฉลองทุกพัฒนาการเล็กๆสัปดาห์ผ่านไป และเกิดสิ่งที่น่าประหลาดใจเป็นวันที่แดดส่องสว่างกาเบรียลนอนอยู่บนเสื่อในห้องบำบัดแม็กอยู่ ข้างๆตามเคยนักบำบัดมองเอเลนาแล้วกล่าว วันนี้เราจะลองสิ่งใหม่อยากดูว่ากาเบรียลจะยกหัวขึ้นเองได้ไหม เอเลนารู้สึกตัวสั่นรู้ว่ามันยากแต่เธอเชื่อนักบำบัดวางของเล่นสีสันสดใสไว้หน้ากาเบรียลแต่เด็กน้อยไม่ตอบสนองแล้วแม็กก็ทำสิ่งที่น่าทึ่งค่อยๆเอาจมูกสอดใต้อกของเด็กน้อยแล้วดันขึ้นเบาๆกาเบรียลร้องเบาๆและด้วยความพยายามอย่างมหาศาลเป็นครั้งแรกที่เขายกหัวขึ้นได้เอเลนาร้องออกมาด้วยอารมณ์เขาทำได้นักบำบัดอึ้งไปไม่เชื่อสายตาแต่กาเบรียลไม่หยุดมือเล็กๆที่สั่นเทาค่อยๆพยายามค้ำยันแม้ทำได้ไม่นานแต่เขาพยายาม แม็กเริ่มกระดิกหางด้วยความดีใจกระโดดโลดเต้นอย่างตื่นเต้นราวกับรู้ว่า เพื่อนตัวน้อยเพิ่งก้าวไปหนึ่งก้าวยักษ์เอเลนาและมาตินไม่สงสัยอีกต่อไปแม็กเข้ามาในชีวิตพวกเขาพร้อมภารกิจทุกวันกาเบรียลพัฒนาขึ้นเล็กน้อยไม่มีใครรับประกันว่า เขาจะเดินได้สักวันหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเขาไม่ใช่เด็กน้อยที่นิ่งสนิทเหมือนเดิมอีกแล้วไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนเอเลนากล่าวคืนหนึ่งขณะมองกาเบรียลที่นอนหลับข้างแม็ก เราจะอยู่เคียงข้างเขา และแม็กลูกสุนัขที่เคยเข้ามาในชีวิตเพียงเพื่อเป็นเพื่อนยังคงซื่อสัตย์รักไร้เงื่อนไขปกป้องกาเบรียลด้วยหัวใจทั้งดวงแต่ไม่มีใครรู้ว่าอีกไม่นานจะมาถึงบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดความท้าทายที่จะทำให้ทั้งครอบครัวอยู่บนขอบเวคุณคิดอย่างไรกับเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้คุณเชื่อไหมว่าสุนัขสามารถรับรู้สิ่งที่มนุษย์ไม่รู้สึกได้เขียนคอมเมนต์และบอกว่าคุณดูเราจากเมืองไหนอย่าพลาดตอนต่อไปที่เรื่องราวจากสีขาวพัฒนาการของกาเบรียลพัฒนาการของเขาไม่สามารถปฏิเสธได้การขยับตัวเล็กๆทุกครั้งทุกท่าทางทุกการตอบสนองต่อการกระตุ้นของแม็กล้วนเติมเต็มเอเลนา และมาตินด้วยความหวังหมอตกตะลึง เราไม่เคยเห็นการฟื้นตัวแบบนี้ในเด็กที่มีการวินิจฉัยเช่นนี้มาก่อน หมอกล่าวในการตรวจครั้งหนึ่งเอเลนายิ้มไม่ได้ขณะลูบหัวกาเบรียล ทั้งหมดนี้เพราะแม็กค่ะเธอกระซิบ แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้นชีวิตก็ทดสอบพวกเขาอีกครั้งค่ำวันหนึ่งมาตินกลับบ้านพร้อมข่าวสำคัญ ที่รักผมได้รับข้อเสนอเลื่อนตำแหน่ง แต่มีปัญหาเอเลนามองด้วยความสงสัยปัญหาอะไร มาตินถอนหายใจ ตำแหน่งนั้นอยู่ต่างเมืองเราต้องย้าย เอเลนารู้สึกมีก้อนในคอย้ายบ้านแล้วการบำบัดของกาเบรียลและแม็กล่ะ มาตินจับมือเธอเบาๆ เราจะหาศูนย์ฟื้นฟูดีๆที่นั่น และแน่นอนแม็กจะไปกับเรา เอเลนาก้มมองเต็มไปด้วยความสงสัย ฉันไม่รู้เลยมาตินกาเบรียลกำลังพัฒนาที่นี่ถ้าย้ายไปอาจกระทบเขา มาตินเข้าใจความกังวลของเธอ แต่รู้ว่าการเลื่อนตำแหน่งจะทำให้ชีวิตดีขึ้นหลังจากการคุยกันยาวนานหลายคืนพวกเขาตัดสินใจย้าย เอเลนาค่อยๆเก็บของห้องของกาเบรียลที่เต็มไปด้วยความทรงจำทำให้เธอน้ำตาไหลไม่หยุดแม็กดู กระวนกระวายเดินไปมาดมกล่องมองเอเลนาด้วยตาเศร้า ใจเย็นใจเย็นนะแม็ก เธอกระซิบ เราจะอยู่ด้วยกัน เธอสัญญาแต่แม็กไม่ได้กังวลเพราะการย้ายมันราวกับรู้สึกว่ากำลังจะเกิดเรื่องร้าย เอเลนาและมาตินขึ้นรถกาเบรียลอยู่ในคาร์ซีทพิเศษแม็กนั่งเบาะหลังถนนยาวไกลเอเลนาหันไปมองเห็นแม็กชันหูตื่นตัว เธอโอเคไหมลูก สุนัขร้องครวญครางเบาๆทันใดนั้นเสียงดังสนั่นดังขึ้นบูม รถบรรทุกเสียการควบคุมตรงหน้ารถพวกเขามาตินเหยียบเบรกสุดแรง แต่สายเกินไปการชนรุนแรงโลกหมุนวนไปด้วยเสียงดังแก้วแตกเสียงร้องแล้วทุกอย่างมืดสนิท เอเลนาลืมตาขึ้นช้าๆเธออยู่ในโรงพยาบาลมาตินอยู่ข้างๆมีบาดแผลที่หน้าผากแขนพันผ้ากาเบรียล เธอถามด้วยความตื่นตระหนกมาตินบีบมือเธอปลอดภัยมีแผลเล็กน้อย แต่ปลอดภัยเอเลนาถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่แล้วก็นึกได้แล้วแม็กละ มาตินหลบตาหัวใจเอเลนาหยุดเต้นไม่นะอย่าพูดว่า มาตินกอดเธอแน่น แม็กช่วยชีวิตเราเอเลนาก่อนการชนมันกระโดดไปปกป้องกาเบรียลด้วยร่างกายถ้าไม่มีมัน เอเลนาเอามือปิดหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นเขาอยู่ไหน ฉันอยากเห็น ที่คลินิกสัตวแพทย์อาการหนักเอเลนารู้สึกว่าโลกถล่มหลังออกจากโรงพยาบาลเอเลนาและมาตินรีบไปคลินิกที่นั่นแม็กมีผ้าพันแผลที่ข้างลำตัวหายใจขัดๆเมื่อเห็นเอเลนามันกระดิกหางเบาๆ ลูก เธอกระซิบลูบมันเบาๆ อดทนนะขอร้องสัตวแพทย์ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แต่การพยากรณ์ไม่แน่นอน ได้รับบาดเจ็บภายในรุนแรง สัตวแพทย์อธิบาย เป็นปาฏิหาริย์ที่รอดจากการชนแต่ตอนนี้ขึ้นอยู่กับพลังของมันเอง เอเลนาและมาตินไม่ห่างจากมันกาเบรียลยังมีผ้าพันแผลอยู่ในเปลพกพาวางข้างแม็ก และแล้วสิ่งที่น่าประหลาดใจก็เกิดขึ้นกาเบรียลขยับมือแล้ววางลงบนหลังแม็กสุนัขร้องครวญครางเบาๆ และกระดิกหางแรงขึ้น มันตอบสนอง มาตินกล่าวด้วยความหวังแต่การต่อสู้ของแม็กยังไม่จบ ในโรงพยาบาลสัตวแพทย์เงียบสงบได้ยิน แต่สัญญาณจอภาพแผ่วเบาเอเลนาจับอุ้งเท้าของเพื่อนผู้ซื่อสัตย์กาเบรียลหลับอยู่ในเปลพกพามาตินวางมือบนไหล่เอเลนา พยายามให้กำลังใจแม้ตัวเองก็ใกล้พังหมอบอกว่า 24 ชั่วโมงถัดไปจะเป็นช่วงตัดสินของแม็กสู้ๆนะ เพื่อนเอเลนากระซิบพร้อมน้ำตา อย่าทิ้งเราไปตอนนี้ แม็กหายใจลำบากร่างกายรับแรงกระแทกหลัก และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นคืนนั้นขณะเอเลนางีบหลับ โดยพิงหัวกับที่นอนของแม็กกาเบรียลเริ่มขยับตัวในเปลมาตินที่ไม่ได้หลับเช็ดตาคิดว่าตาฝาด แต่ไม่ใช่กาเบรียลยกมือแล้วเอื้อมไปหาแม็กราวกับพยายามสัมผัสเอเลนาดูสิ มาตินอุทานเอเลนาลืมตาขึ้นแล้วนิ่งไปลูกชายของเธอเด็กที่เกิดมาพร้อมโรคพยายามขยับตัวครั้งแรกโดย ไม่ต้องมีใครช่วยพระเจ้ากาเบรียล เอเลนารู้สึกมีก้อนในคอเด็กน้อยพยายามต่อไปจนมือสัมผัสหลังแม็กได้ในวินาทีนั้นแม็กถอนหายใจเบาๆแล้วลืมตาเอเลนาและมาตินพูดไม่ออกสัตวแพทย์วิ่งเข้ามาเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงบนจอ นี่น่าทึ่งคนหนึ่งกล่าว อัตราการเต้นหัวใจดีขึ้นมันตอบสนอง น้ำตาเอลาหยดลงบนขนสีทองของแม็กเธอคือนักรบลูกราวกับกาเบรียลและแม็กผูกพันกันด้วยวิธีพิเศษสุนัขที่เคยช่วยเด็กน้อยต่อสู้ เพื่อชีวิตตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือจากเขา ในวันต่อๆมาทั้งคู่ฟื้นตัวดีขึ้นกาเบรียลขยับมือบ่อยขึ้นราวกับการมีแม็กอยู่ใกล้ทำให้เขาพยายามหนักกว่าเดิมหมอที่รักษากาเบรียลตกตะลึง ไม่มีคำอธิบายทางการแพทย์นักประสาทวิทยาระบุ ระบบประสาทของเขาตอบสนองอย่างไม่คาดคิดสำหรับเอเลนาและมาตินคำตอบชัดเจนแม็กคือปาฏิหาริย์ของพวกเขา หลังการบำบัดหลายครั้งกาเบรียลขยับขาได้เป็นครั้งแรกเอเลนาร้องไห้ด้วยความสุขทำได้เลยลูกรักเธอทำได้ กาเบรียลใช้ความพยายามเตะอากาศเบาๆแม็กที่แข็งแรงขึ้นแล้วเห่าดีใจ และกระดิกหางแรงราวกับเฉลิมฉลองชัยชนะของมนุษย์ตัวน้อยสัตวแพทย์แจ้งข่าวดีที่สุดแม็กผ่านช่วงวิกฤตแล้วการฟื้นตัว จะช้าแต่เขาจะหายดีเอเลนากอดสัตวแพทย์พร้อมน้ำตาแห่งความขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยเขาไว้ แต่ในใจลึกๆเธอรู้ความจริงแม็กและกาเบรียลช่วยชีวิตกันและกัน1 เดือนหลังอุบัติเหตุกาเบรียลถูกพาไป session บำบัดพิเศษนักกายภาพบำบัดวางเขาลงบนเสื่อแม็กนอนลงข้างๆ ลองดูนะกาเบรียล นักบำบัดกล่าวเบาๆเด็กน้อยมองแม็กแล้วหัวเราะ และพยายามพลิกตัวเอเลนาและมาตินกลั้นหายใจกาเบรียลพลิกตัวสำเร็จ โดยใช้มือค้ำที่แม็กสุนัขร้องดีใจ และเลียมือเด็กน้อยนักกายภาพบำบัดยิ้มตื่นเต้น นี่แค่จุดเริ่มต้น เอเลนาเอามือปิดปากน้ำตาไหลอาบแก้มกาเบรียลก้าวแรกสู่ชีวิต ที่เคยดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ และแม็กผู้พิทักษ์ผู้ซื่อสัตย์อยู่ตรงนั้นเพื่อเห็นมัน แต่เรื่องราวยังไม่จบเดือนผ่านไปกาเบรียลยังคงหักล้างการพยากรณ์ทางการแพทย์ทุกอย่างทุกวันด้วยความช่วยเหลือจากแม็กการเคลื่อนไหวของเขาดีขึ้นเอเลนาและมาตินปรับบ้านให้เหมาะกับการบำบัดของลูก แต่มีปัจจัยหนึ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างแม็กอยู่เคียงข้างเสมอให้กำลังใจเมื่อกาเบรียลพยายามขยับขาแม็กจะนอนลง และเฝ้ามองอย่างตั้งใจเมื่อเด็กน้อยพัฒนาสุนัขจะเห่าและกระดิกหางราวกับเข้าใจความสำคัญของทุกความพยายามหมอยังคงอธิบายไม่ได้ว่าทำไมกาเบรียลพัฒนาเร็วขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่ปาฏิหาริย์นักประสาทวิทยากล่าว มันคือความรักความผูกพันสายสัมพันธ์ที่ท้าทายตรรกะทางการแพทย์ทุกอย่าง 1 ปีหลังอุบัติเหตุกาเบรียลคลานได้คล่องแล้วทุกครั้งที่แม็กเดินไปรอบบ้านเด็กน้อยจะคลานตามหัวเราะและตบมือลงพื้น และแล้วช่วงเวลาที่รอคอยมานานก็มาถึงเป็นวันที่แดดส่องสว่างเอเลนาและมาร์ตินพากาเบรียลกับแม็กไปสวนสาธารณะเด็กน้อยนั่งบนหญ้าขางอาแม็กยืนขึ้นเห่าเบาๆเดินถอยไปสองสามก้าวมองกาเบรียลด้วยความคาดหวังทำได้เลยลูกรัก เอเลนากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่น เธอทำได้มาร์ตินถือโทรศัพท์เตรียมถ่าย และแล้วสิ่งที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้นกาเบรียลใช้ความพยายามค้ำมือแล้วพยายามยืนเอเลนาเอามือปิดหน้ากลั้นน้ำตาเด็กน้อยโซเซ แต่แม็กเดินเข้าไปยืนมั่นคงข้างๆเป็นที่พึ่งแบบนี้แหละแชมป์ มาร์ตินกระซิบพร้อมน้ำตา และแล้วกาเบรียลก้าวเท้าแรกเอเลนาร้องออกมาด้วยอารมณ์ พระเจ้าเขาเดินได้ มาร์ตินทำโทรศัพท์ตกด้วยความตื่นเต้นกาเบรียลหัวเราะรู้สึกถึงพลังใหม่ในร่างกายแล้วก้าวต่อก้าวแล้วก้าวจนเดินไปถึงแม็กและกอดคอมันสุดแรงสุนัขร้องดีใจและเลียหน้าเด็กน้อย นับจากวันนั้นกาเบรียลเดินไม่หยุดหมอหมอประหลาดใจ การหายของเขาเป็นปาฏิหาริย์ทางการแพทย์นักประสาทวิทยากล่าว อธิบายไม่ได้อย่างอื่น แต่เอเลนาและมาร์ตินรู้ความจริงแม็กคือปาฏิหาริย์ของกาเบรียล เวลาผ่านไปเด็กน้อยเติบโตเคียงข้างเพื่อนผู้ซื่อสัตย์เสมอแม็กลูกสุนัขที่เคยเสี่ยงชีวิต เพื่อเขาตอนนี้เดินเคียงข้างมนุษย์ตัวน้อยของมันอย่างภาคภูมิปีต่อมาเมื่อกาเบรียลกลายเป็นเด็กชายพลังเยอะวันหนึ่งเขานั่งกับแม็กในสวน เธอสอนฉันให้เดินได้นะเพื่อนเขากระซิบลูบขนสีทอง ตอนนี้เราจะเดินด้วยกันตลอดไป เอเลนาและมาร์ตินมองจากหน้าต่างพร้อมน้ำตาพวกเขาผ่านบททดสอบมามากความกลัวมากมาย แต่สุดท้ายความรักชนะทุกอุปสรรคแม็กมากกว่าสุนัขมันคือเทวทูตสี่ขา บางครั้งปาฏิหาริย์มาในรูปแบบที่ไม่คาดคิดอาจเป็นคนโอกาส หรือแม้แต่ลูกสุนัขโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ที่มีหัวใจใหญ่กว่าจักรวาลถ้าคุณเคยรู้สึกว่าชีวิตตั้งโจทย์ที่แก้ไม่ได้ลองนึกถึงเรื่องราวนี้ เพราะเมื่อความรักแท้จริงมันจะหาทางชนะเสมอ ถ้าเรื่องราวนี้ทำให้คุณซึ้งเขียนในคอมเมนต์ว่าความรักชนะเสมอ และถ้าสัตว์เลี้ยงเคยเปลี่ยนชีวิตคุณเล่าเรื่องของคุณให้ฟังกดติดตามช่องของฉัน เพราะที่นี่เราแบ่งปันเรื่องราวที่สัมผัสหัวใจเจอกันในเรื่องราวถัดไป